ครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนี่เรามีไดโนเสาร์พ่นไฟ ได้ด้วยนี่ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่พ่นไฟกล่องเป็นยังไงกล่องเป็นแบบนี้นี่หลายๆคนไม่เคยเห็นมันพ่นไฟ ออกมาอย่างนี้นะครับ ออกไข่ได้ด้วยนี่อันนี้คือด้านหน้าของกล่องนะครับเอากล่องมาให้ดูนะเผื่อใครอยากจะไปซื้อเนาะนี่ แล้ววิธีการจะให้เขาพ่นไฟนะครับเราใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องเติมน้ำไปที่หัวตรงนี้นะครับ รูดนะครับแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาเปิดสวิตช์ตรงนี้นี่สวิตช์อยู่นี้พุท open ไปชุมชุม ชุมชุม มาแล้ว นะเดินไปโอ้ยควันควันควันนะครับควันออกมาเต็มเลยดูสิดูสิเพื่อนๆเห็นควันไหม นี่แล้วไดโนเสาร์ตัวนี้สามารถออกไข่ได้ด้วย นี่ นะครับไดโนเสาร์จะออกไข่เตรียมตัวดูนะครับโอ้ยออกไข่ออกไข่ เฮ้ยไข่ไม่ออกนี่ออกมาแล้ว นี่แล้วสัตว์ที่มาเป็นเพื่อน elephant ช้าง elephant green elephant โอ้ควัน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  นี่ fish ปลา cow pink cow วัวสีชมพู cow horse ม้า orange horse ม้าสีส้ม horse buffalo ควาย blue buffalo ควายสีน้ำเงิน buffalo dog สุนัข yellow dog มาเป็นฝูงเลยโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย